ฉันว่าได้
สวย สวยเลย
เบื่อเราไปเที่ยวภูเขากันไหม
โอ้ยไม่ไปอ่ะ
อืม งั้นไปไหนกันดีอะ
อืม เราไปทะเลกันดีปะ
เป็นความคิดที่ดี
กูดไอเดีย งั้นเราไปวันนี้เลยไหมไปเก็บกระเป๋ากันเลย
ปะ
ไป
เฮ้ยฉันจะใส่บิกินี่
เฮ้ยฉันจะเก็บไปให้ปังเลย
ที่ทาผิวปังกระเป๋าลา
ฝรั่งก็ต้องเจอ
พลอยเร็วๆหน่อย
โอ้ยชักช้า
รอด้วย
ชักช้าอยู่ได้
โอ๊ย ฉันหนักเนี่ย
อะไร
กูต้องสั่งงาน
ฮะ
กูต้องสั่งงาน
อะไรนะ
กูต้องสั่งงาน เนี่ยแก
งานอะไร
โอ้ยระบบนิเวศ เราได้เรื่องไบโอน้ำเค็ม
ไบโอน้ำเค็ม
ใบอ่อนน้ำแข็ง
ใช่ไบโอน้ำเค็ม
อ้าวทำไม่เป็น
เราจะทำยังไงเนี่ย
ทำยังไง
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
นั่นน่ะสิ
แต่ที่นี่มีพี่วิทยากรนะ งั้นเราไปหาพี่แกกันเถอะ
ไป
ไป เฮ้ยแกใช่พี่คนนั้นหรือเปล่าวะ
อุ้ยปากก็แดงขนาดนั้นใช่หรอ
แต่งตัวแบบนี้ไม่น่าใช่มั้ง
ฉันว่าไม่ใช่นะงั้นเราเข้าไปถามพี่แกกันก่อน
เออไป
ขอโทษนะคะ ใช่พี่วิทยากรหรือเปล่าคะ
คะ ใช่ค่ะพี่เป็นวิทยากรค่ะ
อ๋อ
สวัสดี ค่ะ
คือพอดีเรามีเรื่องจะปรึกษาค่ะ ครูให้มาศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศเรื่องไบโอน้ำเค็มอะค่ะ พี่ช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆของไบโอน้ำเค็มให้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะงั้นเชิญไปนั่งโต๊ะก่อนดีไหมคะ
อ๋อค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
ไบโอมน้ำเค็ม หรือมารีน เป็นแหล่งน้ำที่มีเกลือเฉลี่ยร้อยละ 3.5 หรือ 35 ppT โดยทั่วไปประกอบด้วยทะเลและมหาสมุทร ซึ่งพบในปริมาณมากถึงร้อยละ 71 ของพื้นที่ผิวโลก และมีความลึกมากโดยมีความลึกเฉลี่ย 3,750 เมตร พืชที่พบ ไม้โกงกาง แสม ลำพู สัตว์ที่พบ แมลงสาบทะเล หอยนางรม ลิ่มทะเล หอยหมวกเจ็ก เม่นทะเล ปูลม บริเวณที่พบในประเทศไทย หมู่เกาะพีพีและหมู่เกาะลันตา จังหวัดกระบี่ อุทยานแห่งชาติเจ้าไหม จังหวัดตรัง
หาดหิน เป็นบริเวณที่ประกอบด้วยโขดหินไม่ราบเรียบ มีซอกและแอ่งน้ำที่เป็นที่กำบังคลื่นลม และหลบซ่อนศัตรูของสิ่งมีชีวิต สภาพของอุณหภูมิ แสงและความชื้นมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิดน้ำขึ้นน้ำลง เมื่อน้ำลง สัตว์และพืชต้องเผชิญการขาดน้ำชั่วขณะ อุณหภูมิสูงขึ้น แสงมากขึ้น เมื่อเป็น
บริเวณชายฝั่งทะเล เป็นบริเวณที่อยู่ติดกับผืนดินที่มีความลาดชันน้อย และค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากได้รับอิทธิพลของกระแสน้ำขึ้น น้ำลง และได้รับธาตุอาหารจากการชะล้างผิวหน้าดินลงสู่แหล่งน้ำ บริเวณทะเลเปิด เป็นบริเวณที่อยู่ห่างออกจากชายฝั่ง พื้นที่มีความลาดชันเพิ่มขึ้นตามความลึกของน้ำ สามารถแบ่งออกเป็น 3 เขต คือ เขตที่แสงส่องถึง เขตที่มีแสงน้อย และเขตที่ไม่มีแสง
ดังที่ทราบกันแล้วว่า ทะเลและมหาสมุทรเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่าทางเศรษฐกิจของโลก เป็นแหล่งกำเนิดสัตว์น้ำที่เป็นอาหารของมนุษย์มากมายนับพันชนิด ดังค่าที่แสดงผลผลิตการประมงในประเทศไทย ภาพนอกจากนี้ยังมีสัตว์น้ำประเภทอื่นๆ เช่น ปะการัง กัลปังหา และอื่นๆ อีกมากมาย ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใต้ทะเล และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของมนุษย์อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้ว ระบบนิเวศแหล่งน้ำเค็มอาจแบ่งออกตามลักษณะพื้นผิวทางกายภาพได้ เป็น หาดทราย หาดหิน และแนวปะการังค่ะ
หาดทราย คือระบบชายฝั่งตั้งแต่ระดับน้ำลงต่ำสุดจนถึงระดับน้ำขึ้นที่ละอองน้ำเค็มสาดซัดไปถึง ประกอบด้วยพื้นผิวที่มีเม็ดทรายขนาดต่างๆกัน และในพื้นที่แต่ละแห่งจะมีความลาดชันไม่เหมือนกัน กระแสน้ำขึ้นน้ำลงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความชื้นและอุณหภูมิของหาดทรายแตกต่างกัน และมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบริเวณหาดทราย
หาดหิน เป็นบริเวณที่ประกอบด้วยโขดหินไม่ราบเรียบ มีซอกและแอ่งน้ำที่เป็นที่กำบังคลื่นลม และหลบซ่อนศัตรูของสิ่งมีชีวิต สภาพของอุณหภูมิ แสงและความชื้นมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิดน้ำขึ้นน้ำลง เมื่อน้ำลง สัตว์และพืชต้องเผชิญการขาดน้ำชั่วขณะ อุณหภูมิสูงขึ้น แสงมากขึ้น เมื่อเป็นน้ำขึ้น ความชื้นเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณแสงและอุณหภูมิลดลง การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตบริเวณหาดหิน สิ่งมีชีวิตบริเวณหาดหินมีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความชื้น โดยมีสารพวกคิวทินเคลือบ ซึ่งช่วยในการรักษาความชื้นและป้องกันการระเหยของน้ำ บางชนิดมีการปรับตัวเพื่อเก็บไว้ภายในร่างกาย เมื่อน้ำลง สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้จะไปหลบซ่อนในซอกหิน เช่น ปูและปลิงทะเล ส่วนสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไม่ได้จะมีเปลือกหุ้มที่สามารถเก็บน้ำไว้ภายใน เช่น เพลี้ยทะเล หอยนางรม ริ้นทะเล เป็นต้น แนวปะการัง เป็นระบบนิเวศทางธรรมชาติใต้น้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุด อยู่บริเวณใกล้ชายฝั่งทะเล และใช้เป็นค่าดัชนีบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเลบริเวณนั้นได้ เนื่องจากปะการังจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในบริเวณที่มีน้ำสะอาด มีออกซิเจนที่เพียงพอ และมีแสงแดดส่องถึง
ความสำคัญของแนวปะการัง แนวปะการังเป็นที่ยึดเกาะของสาหร่ายและผู้ผลิตอื่น ๆ เนื่องจากอยู่ในระดับที่ไม่ลึกจนเกินไป และมีสภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต และการสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นที่หลบกำบังศัตรู เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่าง ๆ หลายชนิด ทั้งพืชและสัตว์ เป็นแหล่งอนุบาลตัวอ่อนของสัตว์น้ำ ช่วยเพิ่มผลผลิตของสัตว์น้ำ และรักษาสมดุลของโซ่อาหารในทะเล นอกจากนี้แนวปะการังยังมีความสวยงาม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศอีกด้วย ปัจจุบันพบว่าแนวปะการังมีปริมาณลดลง เนื่องจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น ถูกทำลายโดยดาวมงกุฎหนามในธรรมชาติ และเกิดจากการกระทำของมนุษย์ เป็นต้น
อ่ะ ข้อมูลที่พี่พูดไปเนี่ย เข้าใจกันใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ งั้นเราก็มีงานส่งครูตุ้งแล้วนะสิ
ใช่ใช่
งั้นเราก็ได้เล่นน้ำทะเลกันแล้วละสิ ฉันจะได้ใส่บิกินี่แล
จูพีชของฉัน
้ ว
งั้นเราก็ไปกันเถอะ
พี่คะ พี่ไปเล่นน้ำทะเลกับพวกเราไหมคะ
ได้ดิ วันพีชพี่รออยู่
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มไบโอน้ำเค็มนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ 1 2 3 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย